ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ตัวรัน Delta อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดมานะครับ ก็จะมาสอนโหลด แล้วก็ขั้นตอนแรกเข้าเว็บไซต์นี้มานะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ต่อ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนมาที่ตัวรันนะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็เลื่อนลงมาครับ นี่ครับเรียกตัวรัน Delta กดไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ แล้วก็มาดูอัปเดตนะครับผม นี่นะครับ ตัวรัน Delta นะครับ หกห้าเก้าจุดสี่เจ็ดสาม นะครับ อัปเดตนะครับ วันนี้นะครับ เวลา เจ็ดโมงสี่สิบ เนาะ แล้วก็มีปรับปรุงประสิทธิภาพ ปรับปรุงความเสถียรนะครับ แล้วก็แก้ไข ยู ไอ แก้ไขอะไรต่างๆนะครับผม แล้วเราก็มาสอนโหลดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดดาวน์โหลดแล้วครับผม แล้วก็ไปติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็รอเป็นรูปติ๊กถูกนะครับ แล้วก็มากดไลค์กดคอมเมนต์นะครับ นี่ครับ กดไลค์ เรามาคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็รอเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ นี่นะครับ กดตรงนี้นะครับ Delta แล้วก็รอนะครับผม เออ เวอร์ชั่นเก่านะครับ ไม่ต้องไปลบมันนะครับ นี่นะครับ มัน อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่าครับ ไม่ต้องลบนะครับ สามารถโหลดตัว ตัวเวอร์ชันใหม่ทับไปได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็รอโหลดเสร็จก่อนนะครับ โอเคครับ โหลดเสร็จแล้วก็คลิกที่มันแล้วก็กดติดตั้งเหมือนเดิมครับ กดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กดเปิดนะครับผม ถ้าใครเพิ่งโหลดเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ ก็จะมีให้ติ๊กอนุญาตนะครับ ตอนแรกก็ให้ติ๊กแล้วมันก็จะเข้ามาหน้า Roblox แล้วก็ล็อกอินนะครับผม ตามปกติเนาะ เดี๋ยวผมลองเข้าเซิร์ฟสักเซิร์ฟนึงก่อนนะครับ แล้วก็จะลองใส่สคริปต์นะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองสคริปต์ของฟิตนะครับผม แล้วก็ในเว็บไซต์นะครับมีเพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็คือสามารถเลือกสคริปต์ได้นะครับ ตอนนี้มีอยู่สามสคริปต์เนาะ มีสคริปต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็สคริปต์ตัวนี้ แล้วก็สคริปต์ที่สามก็คือเป็นสคริปต์ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้สคริปต์ตัวนี้ให้ดูนะครับ ไม่มีคีย์นะครับตัวนี้ แล้วก็กดที่ตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ลองกด มันจะอยู่ตรงนี้เนาะ คลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็กดรันไปได้เลย เสร็จแล้วก็ปิดปิดตรงนี้ได้เลยครับ นี่นะครับก็ ก็รันได้ปกตินะครับเนี่ย สคริปต์ก็อะไรก็รันได้ปกติเนาะ นี่ ก็ ตกปลารันอะไรได้ปกติเลยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่า อยากให้ทำคลิปแนวไหนหรือว่าแจกสคริปต์เกมอะไรต่อ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ